ตอนที่ 17 ในที่สุดผมก็เดินทางกลับออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย แต่ใจผมยังรู้สึกคาใจกับเรื่องบางอย่าง ผมรู้สึกเหมือนยังมีอะไรที่ยังทำไม่เสร็จ ผมตัดสินใจกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังจุดที่ผมเคยพบกับลิงตัวนั้น ผมหวังว่าจะเจอมันอีกครั้งเพื่อขอบคุณมัน โชคดีที่ผมเจอมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ลิงตัวนั้นดูตกใจเมื่อเห็น ผมแต่ก็ไม่ได้หนี ผมค่อยๆเข้าหาและกอดมันไว้ ลิงตัวนั้นนิ่งอยู่สักพักก่อนที่จะผ่อนคลายและกอดตอบผม มันส่งเสียงร้องอย่างแผ่วเบาราวกับจะขอบคุณผมเช่นกัน ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้ทำสิ่งนี้ มันเป็นการขอบคุณที่จริงใจจากใจผม หลังจากนั้นผมก็อำลาลิงตัวนั้น และเดินทางกลับออกจากป่า มิตรภาพครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ผมจดจำไปตลอดชีวิต ตอนที่ 18 ผมกลับมาถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัย ทุกคนต่างดีใจที่ได้เห็นผมกลับมา ผมเล่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าให้พวกเขาฟัง ทุกคนฟังอย่างตื่นเต้น แม้จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ผมก็ได้เรียนรู้หลายอย่างจากประสบการณ์ครั้งนี้ ทุกคนมองผมด้วยความชื่นชม ผมรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมาก ผมจะเก็บบันทึกการเดินทางครั้งนี้เอาไว้ เพื่อเตือนสติตัวเองไม่ให้ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ผมจะจดจำมิตรภาพกับลิงตัวนั้นไปตลอดชีวิต การผจญภัยครั้งนี้สอนให้ผมเข้มแข็ง กล้าหาญและอดทนมากขึ้น มันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่า และผมจะไม่มีวันลืม ตอนที่ 19 หลังจากพักฟื้นร่างกายให้เต็มที่ ผมก็เริ่มวางแผนสำหรับการเดินทางกลับไปยังป่าอีกครั้ง แต่คราวนี้ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมกว่าเดิม ผมศึกษาเส้นทางและจุดสำคัญในป่าอย่างละเอียด ฝึกฝนทักษะการเอาตัวรอดและปีนเขา ซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อม เมื่อทุกอย่างพร้อมผมก็ออกเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้ผมรู้สึกมั่นใจและพร้อมเผชิญกับทุกอุปสรรค ผมก้าวเท้าเข้าสู่ป่าด้วยความฮึกเหิม หัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พร้อมที่จะผจญภัยอีกครั้ง ตอนนี้ผมมาถึงครึ่งทางแล้ว ผมมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และค้นพบสิ่งใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ภายในป่าแห่งนี้ ตอนที่ 20 ผมกลับมาสู่ป่าอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่น คราวนี้ผมตั้งใจจะสำรวจป่าอย่างละเอียด ค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ ผมใช้เข็มทิศและแผนที่นำทางอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้หลงทางเหมือนครั้งก่อน ระหว่างทางผมพบร่องรอยแปลกๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันดูคล้ายรอยเท้าสัตว์ประหลาด ความตื่นเต้นเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ผมอาจจะได้พบสิ่งมีชีวิตใหม่ในป่าแห่งนี้ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายรอให้ผมค้นหา ผมตั้งใจจะสำรวจทุกซอกทุกมุมของป่าแห่งนี้ให้ครบถ้วน ตอนที่ 21 ผมติดตามรอยเท้าปริศนาบนพื้นป่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบถ้ำอันเงียบสงัดอยู่ข้างหน้า บรรยากาศรอบข้างดูน่ากลัวผมจึงค่อยๆเข้าไปสำรวจด้วยความระมัดระวัง ใช้ไฟฉายส่องทางไปตามทางเดินในถ้ำ เสียงหินกรวดกระทบกันดังก้องกังวานไปทั่ว บรรยากาศช่างเงียบงันและน่าขนลุก ผมพยายามเดินต่อไปด้วยความกล้า ทันใดนั้นเสียงประหลาดก็ดังขึ้นจากจุดมืดสนิทข้างหน้า ผมหยุดชะงักฝีเท้าของผมหยุดนิ่งจ้องมองไปยังจุดกำเนิดเสียงด้วยความหวาดกลัว หัวใจของผมเต้นรัวรอคอยที่จะได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในความมืด ตอนที่ 22 แสงไฟฉายส่องไปยังจุดมืดเผยให้เห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายค้างคาว มันจ้องมองผมด้วยสายตาที่ดุร้าย ขนฟูชั่นเตรียมพร้อมที่จะโจมตี ผมตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่จะรีบถอยหลังออกมาจากถ้ำอย่างระมัดระวัง แม้จะรู้สึกหวาดกลัว แต่ผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ค้นพบสัตว์ประหลาดตัวนี้ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน การผจญภัยครั้งนี้ช่างน่าตื่นเต้นและท้าทาย ผมอยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพื่อค้นพบความลับของป่าแห่งนี้ให้หมด ยังมีเรื่องราวอีกมากมายรอให้ผมค้นหา ผมมุ่งมั่นที่จะสำรวจทุกซอกทุกมุมของป่าแห่งนี้ และเปิดเผยความลับทั้งหมดที่มันซ่อนอยู่ ตอนที่ 23 หลังจากรอดชีวิตจากเหตุการณ์ระทึกขวัญในถ้ำมาได้ ผมก็ตัดสินใจเดินหน้าสำรวจป่าต่อไป ครั้งนี้ผมจะระมัดระวังมากขึ้น ไม่ประมาทกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นอีก ผมใช้กล้องถ่ายรูปบันทึกภาพต้นไม้ และสัตว์ป่าหายากที่พบเจอระหว่างทาง เสียงน้ำไหลจากระยะไกลดึงดูดความสนใจของผม ดูเหมือนจะมีน้ำตกอีกแห่งซ่อนอยู่ เมื่อผมไปถึงน้ำตก ผมก็พบกับความงดงามที่ยากจะบรรยาย น้ำตกแห่งนี้มีสีสันสดใสไม่เหมือนที่ไหนที่เคยเห็นมาก่อน ผมถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ป่าแห่งนี้ช่างแฝงไปด้วยความงดงามอันยิ่งใหญ่ ตอนที่ 24 เมื่อยามเย็นใกล้เข้ามา ผมจึงเริ่มมองหาที่พักแรมในป่า คืนนี้ผมตัดสินใจนอนในเพิงผาธรรมชาติที่พบ มองออกไปเห็นทิวทัศน์เบื้องล่าง บรรยากาศรอบข้างช่างสงบราวกับได้ยินเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันจากสายลมพัดเบาๆ ผมเอนหลังพิงผนังหินเงยหน้ามองดวงดาวรู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด การได้สัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์แบบนี้ ช่างเป็นประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้ ตอนที่ 25 เช้าวันใหม่ ผมตื่นขึ้นมา ทานอาหารเช้าและเก็บอุปกรณ์เตรียมเดินทางต่อ วันนี้ผมตั้งใจจะขึ้นไปยังยอดเขาสูงที่สุดของป่า เพื่อชมวิวทิวทัศน์เบื้องบน เส้นทางขึ้นเขานั้นชันมาก แต่ผมใช้อุปกรณ์ปีนเขาช่วยปีนขึ้นไปทีละน้อยอย่างระมัดระวัง ในที่สุดความพยายามของผมก็ประสบผลสำเร็จ ผมขึ้นถึงยอดเขาได้อย่างปลอดภัย วิวทิวทัศน์ที่เห็นเบื้องหน้าช่างสวยงาม ราวกับภาพฝัน คุ้มค่ากับความพยายามที่ทุ่มเทไป ประสบการณ์แสนพิเศษนี้ ผมจะจดจำมันไว้ตลอดไป ตอนที่ 26 หลังจากดื่มด่ำกับวิวทิวทัศน์อันงดงามบนยอดเขา ผมก็เริ่มเดินทางกลับลงมา ระหว่างทางผมสังเกตเห็นรังนกอยู่บนต้นไม้สูง ด้วยความอยากรู้ ผมจึงพยายามเข้าใกล้เพื่อดูว่ามีนกอะไรอาศัยอยู่ แต่โชคร้ายรังนกร่วงหล่นลงมาไข่ในรังแตกเสียหายหมด ผมรู้สึกเสียใจมากที่ทำให้นกสูญเสียรัง คราวหน้าผมจะต้องระมัดระวังมากขึ้น ไม่ทำลายธรรมชาติโดยไม่จำเป็น ทันใดนั้นเสียงร้องโหยหวนของนก ดังขึ้นมันบินวนไปวนมาเหนือศีรษะ ผมแสดงอาการโกรธและเสียใจ ผมรู้สึกผิดและสงสารนกมาก พยายามหาทางแก้ไข แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น รู้สึกละอายใจมองดูนกที่บินวนไปมา ในที่สุดนกก็บินจากไปทิ้งไว้ เพียงความรู้สึกผิดที่ผมจะไม่มีวันลืม ตอนที่ 27 ผมเดินทางกลับมาถึงจุดเริ่มต้นใกล้จะถึงปากทางออกของป่าแล้ว แต่ใจผมกลับรู้สึกโหวงเหวงไม่อยากจากไปยังมีเรื่องราวมากมายในป่าที่ผมยังไม่ได้ค้นพบ ผมนึกถึงความท้าทายความตื่นเต้น และมิตรภาพที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ ผมสัญญากับตัวเองว่าจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อสำรวจป่าลึกแห่งนี้ให้ละเอียด ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอผมอยู่ ผมลาก่อนป่าเขียวขจีด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำ ผมรู้ดีว่าสักวันหนึ่ง ผมจะกลับมาเยือนป่าแห่งนี้อีกครั้ง ตอนที่ 28 ผมก้าวออกจากป่าด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสุขปนเศร้า สุขที่ได้กลับมาบ้าน แต่อย่างไรก็ตามใจผมก็รู้สึกโหยหาป่าลึกแห่งนั้น เมื่อถึงบ้านผมรีบเล่าเรื่องราวการผจญภัยสุดตื่นเต้นให้ทุกคนฟังด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ทุกคนต่างชื่นชมในฝีมือและความกล้าหาญของผม พวกเขาฟังเรื่องราวของผมด้วยความสนใจ ผมอธิบายถึงความงาม ตระการตา และความมหัศจรรย์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในป่าแห่งนั้น ผมบอกทุกคนว่า ผมอยากพาทุกคนไปเยือนป่าด้วยกัน มั่นใจว่าพวกเขาจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน แน่นอนว่าผมจะกลับไปที่นั่นอีก และค้นหาการผจญภัยใหม่ๆที่รออยู่ ตอนที่ 29 หลายสัปดาห์ผ่านไปความคิดถึงป่า เริ่มกัดกินหัวใจผม ผมตัดสินใจวางแผนเตรียมตัวให้พร้อม และออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้ผมตั้งใจจะสำรวจป่าในพื้นที่ที่ยังไม่เคยไปถึงมาก่อน เพื่อค้นหาน้ำตกถ้ำลับ และสิ่งมีชีวิตประหลาดใหม่ๆที่อาจซ่อนอยู่ ผมเดินลึกเข้าไปในป่าอย่างกระตือรือร้น สนุกสนานกับการผจญภัยในแต่ละวัน ยังมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นอีกมากมาย รอให้ผมไปค้นพบอยู่ข้างหน้า ตอนที่ 30 การผจญภัยครั้งนี้ช่างสนุกสนานและน่าประทับใจมาก ผมได้สำรวจป่าในสวนที่ไม่เคยไป และพบสถานที่สวยงาม ทั้งน้ำตกม่านสีรุ้งถ้ำหินอันวิจิตรและสัตว์ป่าแปลกๆ ผมบันทึกเรื่องราวและภาพถ่ายเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆ แม้การผจญภัยครั้งนี้จะจบลง แต่ผมมั่นใจว่าจะกลับมาอีก ป่าแห่งนี้ยังมีเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นรอให้ผมมาค้นพบอีก บทส่งท้าย การผจญภัยในป่าครั้งนี้ เปรียบเสมือนบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่า ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ สัตว์ป่า และความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน ผมได้เรียนรู้ที่จะอดทนกล้าหาญและคิดหาวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ที่สำคัญผมได้เรียนรู้ที่จะรักและเคารพธรรมชาติ ประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ผมจดจำไปตลอดชีวิต และรอคอยวันที่ได้กลับมาเยือนป่าแห่งนี้อีกครั้ง จบเรื่อง